เอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสุหมองสุบอน
สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่
พอนะ กินข้าวคือเก่า
<laughs> งานไปคุณละ
ลาบขมพี่น้องจ้า
อันนี้อีหยังเนี่ยหมกหน่อไม้ติ
หมกหน่อไม้
โอ้มือถือสีล่างครับบ่ออก
กินแล้ว
คุณนะดำปีปีเลยพี่น้อง
โอ้แผลมือมา
ทั้งสี ปั้นข้าวเหนียวพอดีเลยบ่ติดมือ
อ๋อ
อืม
อาปากขึ้นจังกำล้างขวบแล้ว อืม เท่ามาแล้วก็ ปลาบอม
อืมลาบ ด้วยคำยังไง
อ่า
ลาบ
แซ่บ ลองขวด ลองขวด
ลองป้อน
ถุงอหย่าง
อือฮึ
ถุงหยัง
ถุงข้าวสาร
ได้ผลจากถุง
<coughs> พูดละกระสอบ
ฮะ
ไปพูดละกระสอบ
สอบใหญ่สอบน้อย
สอบสิบโล
ได้ผลสิบโล
แม่นเฮ้ยถุงสอบห้าโลบัดเลย
ก็ได้ไร
เงินสองสอบ อืม
เลขสองถุง
อืม
แต่ละห้องเดียว
อืม
แต่ละห้องเลยจังได
อ๋อ ก็เรียน อาจารย์บอกถุงหนึ่งเขาจะเอา แต่ว่าเขามันแข็ง
โอ้อันชนิดแข็งๆนั่นเจ้ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
คือแข็งๆล่ะ <coughs> ขาวขาว
เหลืออยู่หันเครื่องหนึง บ่ทันได้อัน หุงเพิ่น
อืมผักก็ปรับปรับ
น้ำตัว
อืม
โอ้ยครับ ไก่เสีย ไปทานเขาละ
ทอดสับไก่สีมรณะอะไรมา
อืม
อืมอืม อุตส่าห์เบิ่งพี่น้อง
หอดบ่ได้กับมือเนาะ
จนฮอดมือมันสิ้นสุดสุดเอ้ยยังไงก่อนจนฮอดมามือมัน
เบิดอายุ
สิ้นใจ <laughs> สิ้นใจเมื่อใดค่อยเอาแจ้ไปนี่
บ่ได้สอบหรอกเลยนะ
หืม
บ่ได้สอบ
บ่ต้องซ่อมซ่อมแล้วก็ ซ่อมก็ซ้ำซื้อใหม่พุ่นเนาะ แพงนะ
ห่างแล้วก็ห่างเลย สองปี กว่าแล้ว ประจำพี่น้อง ซื้อมาหลายถุง มันก็เบิดละ ไปหากินประจำอยู่ทางเพชรบูรณ์ บ่ายก็ออกเดินทางมาเนี่ยอยู่บ้านนายสองมือก่อน ผู้ทับเบิกมือหนึ่ง เดินทางกลับ ร้านยายหนิงกับ พี่สาวเรามาขายเราฮะ ของทุกอย่างในตัว เก็บเมียนล่าง วันอาทิตย์ผลไปเลยมา เมื่อนี้พูด อันนี้ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนำเนาะ อะไรแบบนั้นกิน ในไห้กับบ่อืดแต่พี่น้องผักนางอ่างเนี่ย หรือว่ามันแรง มือแน่กับกล้วยหัวปี มะนาว ผักขา ยายหนิงไปก็ไปหาเก็บกิน หมากอัน หมากมัน
มีมันน่ะยามน้ำยามนี้ติ
น้ำเนี่ย
มะยมชิดติเนาะแม่นบ่
ยมจิตมีนะ
โอ้มันคำนี้ฮะ
นี่ไงแล้ว ยมจิตกับมีนาปีหน้า มีนาเมษา บวชน้องนวด พศหกสิบ จึงห้ามกินหลายๆ ไปค้นกินอยู่งั้น เขาก็ส่งกลับบ้านให้ แม่มึง คงดีจังเนาะ
นั่นอยู่เนาะ
ก็ส่งไปบ้านบักเงิน มาบ้าน ไม่ควาน แล้วส่งไปบ้าน ให้ยายท้องแล้วก็แบ่งไปอีพ่อเดียว
แม่น
นะ นะ กินเนี่ยมันเบิดพี่น้อง เอาเหลือคำหนึ่ง
อืม
พอจ้ะ
โอ้ยมีหลากง่วนเนาะ
ของทุกอย่างต้องเก็บให้หมด
<laughs>
ผู้มากินดิบอะ
อืม
ให้ใบตองห่อ เก็บบ่บอกคือ กวาดต่ำตัวเด็กน้อยกิน เอาแบกขวดไปตำส้ม เราหัดไป
อืม
คือพี่เจ้า
บ่ฮอดหรอกเด้อ
ออกจะเศร้าจัง จะบอกไปว่าเขาสิไปบ้านเลย
อืม
นี่มีแต่ตำเลยว่า
อืม เผ็ดบ่ซินะ
ไม่หาย
ถือว่าอืม พริกน้อยแล้วล่ะ
ไม่กินทั้งหาย ซุปหน่อไม้ส้ม โอ้หน่อไม้อันเนี้ยอยู่หม่องพะลาเนาะ แซ่บคักเนาะ เก็บถ้วยเก็บซ้ำอีหยังล่างหมดพี่น้อง ที่เดินทางเรา ซื้อกิน กินหยังก็เป็นขาคอ ลาพี่ลาน้องก่อนปะ กินลังไหมอ่ะ
เนาะ กินหลังไม้พี่น้อง
ขอบคุณที่ติดตามพี่น้องจ้า
ตัวตัว
หากินน้ำเผ็ดยัง พอกันที่ไม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ